ดิกกับมีหน้าที่มาดังไฟหุ่นน้องปรุงทีมงานนะฮะทีมงานกุ๊กผมมีประมาณ700ชีวิตนะครับ <laughs> ตอนนี้ตื่นซีอีก600กว่าเมาแล้วก็ฟื้นนะครับ บอกสาธิตเดี๋ยวไปดูห้องนอนสาธิตนะผู้จัดการร้านยังไม่ตื่น อ๋อผู้จัดการร้านนอนโอ้ปูมันดอกสิโตนมัน <laughs> นะฮะ พนักงานนะครับกะเขาจะมีทีมถ้าเข้าตั้งแต่ตี 3เพื่อซอยเนื้อประมาณ10ท่าน ดังไฟอยู่ประมาณ36คน <laughs> ส่วนด้านนี้ครับ ก็จะเป็นซุ้มเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะสามารถนั่งเป็นซุ้มได้เลยนะครับ